ผมคิดว่าเป็นห้วงเวลาที่จะต้องสร้างความเข้าใจและเป็นรอยต่อของ การจัดตั้งงบประมาณประจำปี หกหก ก็ขอเริ่มต้นจาก งานที่ผมคิดว่า น่าจะสำคัญกับบุคลากรเราที่สุดก็คือวันนี้เราจะพูดคุยกันเรื่องงานบุคคลนะครับของ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือการดำเนินงานในห้วงเวลานะครับปลายปี งบประมาณ หกห้า ที่จะดำเนินการ เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลทั้งระบบ ก็ขออนุญาตสื่อสารอย่างนี้นะครับว่าอันแรก นะครับในกระแสพอถึงใกล้สิ้นปีทุกครั้งนะครับ เราจะเห็นข่าวที่ ออกมาหลากหลาย ข้อมูล ก็อยากจะขออนุญาตสื่อสารเรื่องแรกเลยที่เป็นข่าวทุกปีก็คือเรื่อง คุณครูอัตราจ้าง หรือ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่อัตราจ้างทุกตำแหน่งที่อยู่ในสังกัดสพฐ.ผมขออนุญาตสื่อสารว่าในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะครับ ผมขอสื่อสารในสองอย่างอันที่หนึ่งนะครับ เราจำเป็นจะต้องมีการประเมิน คุณครูอัตราจ้างหรือตำแหน่งอัตราจ้างชั่วคราวทุกตำแหน่ง และพนักงานราชการทุกตำแหน่งจะต้องมีการประเมินในเดือนกันยา ก็ขออนุญาตว่าถ้าประเมินแล้วนะครับทุกท่านผ่านการประเมิน ทุกตำแหน่งนะครับ เราจะมีการดำเนินการจ้างต่อในปีงบหกหก เว้นแต่ท่านประเมินผลงานแล้วไม่ผ่านเท่านั้น เพราะฉะนั้นทุกตำแหน่งนะครับท่านไม่ต้อง เป็นห่วงว่าเอ๊ะตำแหน่งนี้จ้างต่อไหมตำแหน่งนั้นจ้างต่อไหม แล้วจะต้องทำยังไงอะไรก็ขอสื่อสารว่าทุกตำแหน่ง นะครับทุกรายการ ที่ท่านได้รับเป็นพนักงานราชการหรืออัตราจ้างอยู่ในปัจจุบันนี้ ถ้าผ่านการประเมินเราจ้างต่อ อันที่สองสื่อสารว่าหลายเขต หลายโรงเรียน ปฏิบัติไม่ได้เป็นแนวเดียวกันว่าแล้วจ้างจะจ้างเมื่อไหร่ จะจ้างเมื่อเงินงบประมาณมา ค่อยจ้างแล้วเงินเดือนเดือนตุลาจะได้ไหม ก็ขออนุญาตนำเรียนว่า ถ้าหากประเมินผ่าน โรงเรียนทุกโรงเรียนเขตทุกเขตก็ต้องทำการบันทึกเหตุผลและความจำเป็น ในการประเมิน บุคคลแล้วก็ชี้แจงว่ามีความจำเป็นต้องจ้างต่อ นะครับแต่ยังไม่ต้องทำสัญญา ให้เป็นบันทึกเพื่อสร้างความผูกพันว่าวันที่หนึ่งเนี่ย ตุลาเนี่ย อัตราจ้างพนักงานราชการทุกคนมาทำงานเป็นปกติ แต่เมื่อเงินงบประมาณไปถึงได้รับจัดสรรเงินงวดในเดือนใด ท่านก็สามารถทำสัญญาย้อนหลังไปตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาได้ แต่ถ้าท่านไม่บันทึกผูกพัน อันนั้นก็เป็นเงื่อนไขที่จำเป็นว่าท่านจะจ้างต่อเนื่องไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้อยากจะสื่อสารทำความเข้าใจกับทุกโรงเรียนทุกเขตพื้นที่ นะครับว่าหนึ่งท่านต้องประเมินประเมินผ่านแล้วต้องบันทึกผูกพันนะครับ แล้วก็รายงานมาที่เขตพื้นที่ ให้ทราบแล้วเขตก็มีหน้าที่รองบประมาณและก็จัดสรรลงไป ดำเนินการอันนี้เรื่องที่หนึ่งนะครับเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับคุณครูอัตราจ้างทั่วประเทศจะได้สบายใจ หรือรวมถึงตำแหน่งอื่นๆที่เป็นการจ้างอยู่นะครับ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคือหนึ่งต้องประเมินสองต้องบันทึกผูกพันนะครับ แล้วก็รอทำสัญญาจ้างเมื่อเงินไปถึง